แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อ๋อ พี่จำปี
ครับ
อ๋อเสียมาสวัสดีค่ะ
ครับสบายดีเนาะ
จ้าสวัสดีค่ะพี่มาทำอะไรมาคะลูกโป่งนี่
มาขายโฟน
อ๋อ
มันมีงาน <laughs>
พี่จำปีภาพยนตร์โอ้อยากจะไปถ่ายเด้เมื่อไรจะได้ถ่าย
โอ้ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเย็นๆใช่ไหม
เออนี่แหละ
ค่ะ
ครับ
หนูก็ ใส่แมสเนาะดูไม่ออกถ้าที่สนวนนะดูออกอยู่
ครับ
ตอนที่ขึ้นจอตอนนั้นอ่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าจอกี่เมตร
จอ16 เมตร
16 เมตรอ๋อค่ะ อันนี้เขางานอะไรคะ
งานไงไม่รู้งานอะไรแต่ว่า งานในผ้าป่ามาจากกรุงเทพ
อ๋อ งานผ้าป่านั่นเองเนาะ บิ๊กแชมป์ จอ16 เมตรนะคะ หนูก็มองอยู่ด้วยหนูก็ไม่คิดว่าจะเป็นพี่ <laughs> เห็นพี่นายยัง
ฮะ
เห็นพี่วินัยยัง
อ๋อเห็นอยู่เห็นที่นายก็มาไหว้อยู่
เจอกันแล้วใช่ไหม
เจอแล้ว
อ๋อ
เจออยู่ สบายดีไหมทุกวันนี้
ฮะ
สบายดีไหมอ่ะ
อะไรนะ
สบายดีไหม
สบายดีค่ะ <laughs> เมื่อวานก็ถ่ายอยู่สนวน
เนี่ย เอ้าเมื่อวานมาจากไหน
หนังท วีชัย3 คืนติดเลย
มา
จ้ะ
ยาวเลย
ยาวเลยวันนี้ก็ไปตั้งจอไว้ไอ้อังเปา แล้วก็จะมีพรุ่งนี้ไม่รู้อีกกี่คืนเขายาวงานเยอะมาก
โอ้ หนังมันมีทุกวันวันสนวน
จ้ะมีทุกวันเลย
เขาดูก็เบื่อแล้วกัน
จ้ะ
มีอะไรมีดีเนาะสนวนอันดับหนึ่งนั่นน่ะ
<laughs> จ้ะนั่นแหละอันดับหนึ่งเลย
บ้านยายสู้สนวนไม่ได้เนาะ
ใช่ นั่นนันทวันก็มีแต่ไม่ได้ไปเมื่อวานที่สุรินทร์ก็จะมาอยู่ที่สนวนใกล้บ้านดี
อ่า
ช่วงนี้ เดี๋ยวหนูขอเดินถ่ายก่อนนะคะ
รอ test ทดสอบ1 2 3 4 5 ทีมงานโดยบริษัทเจริญดีบิ๊กแชมป์ภาพยนตร์สุรินทร์ร่วมกับบิ๊กจำปาทองภาพยนตร์ น้อมขอกล่าวนมัสการนะครับไปทางท่านพระครู เกษมอาจารย์ระ สุนทร เจ้าวาดวัด บ้านหนองว่ามะขามป้อม พระเถรานุเถระ พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ กราบสักการะไปทางพระภูมิเจ้าที่ เทพยดาฟ้าดิน ที่สิงสถิตอยู่ณบริเวณวัดบ้านหนองว่ามะขามป้อมแห่งนี้ สวัสดีไปทางท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านผู้นำชุมชน ท่านเจ้าภาพ ตลอดทั้งมิตรรักแฟนภาพยนตร์นะครับชาวบ้านหนองว่า บ้านใกล้เรือนเคียงชาวตำบลโคกเหล็ก ทุกท่านทุกคนครับ ขอบคุณนะครับไปทางเพื่อนพ้องน้องพี่วงการหนังกลางแปลงทั้งสุรินทร์บุรีรัมย์ ที่ให้เกียรตินะครับแวะเวียนมาให้กำลังใจครับ
We offer the cryonic union of science and entertainment.
กับการคืนนี้ก็เป็นงานนะครับ เทศมหาชาติ ขอบคุณนะครับให้ทางนะครับท่านเจ้าภาพ คุณพี่สุทิศ สุรสอนนะครับ งานคืนนี้ก็ถือว่าเป็นงานแก้บนนะครับ ให้กับผู้วายชนนะฮะ แก่คุณองค์อาจสุรสอนนะครับ ผู้ที่คร่ำวอดนะครับคลั่งไคล้ในวงการภาพยนตร์โดยเฉพาะ ชื่นชอบนะครับของหน่วยบิ๊กจำปาทองภาพยนตร์ คืนนี้นะครับภรรยาพร้อมกับลูกๆและก็พี่ชายนะครับ ได้นำนะครับภาพยนตร์นะครับหน่วยบริษัทเจริญดีบิ๊กแชมป์ภาพยนตร์ร่วมกับบิ๊กจำปาทองภาพยนตร์นะครับคืนนี้ ก็เป็นการนะครับจัดฉายสนองเจตนารมณ์นะครับของผู้วายชน ย้อนตะโควิดเลื่อนเฮยเลื่อนติด บานเฮยนอลึกครู ทุกการนะครับสวัสดีไปทางพ่อค้าแม่ขายทุกท่านทุกคนครับ วันนี้ถือว่าทุกท่านทุกร้านค้า สร้างบรรยากาศนะครับทำให้งานคืนนี้บริเวณวัดนะครับคึกคัก ขอบคุณนะครับประธานท่านนะครับประธานอสม ทั้ง3หมู่บ้านนะครับที่มาดูแลอำนวยความสะดวก เกี่ยวกับการนะครับตรวจวัดอุณหภูมิแจกเจลนะครับ เพื่อเป็นมาตรการของทางสาธารณสุข ขอบคุณทุกท่านทุกคนครับ ขอบคุณนะครับไปทางท่านพุทธศาสนิกชนคนใจบุญทุกท่านทุกคนนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับโรงทานนะครับหลายๆโรงทีเดียว ทำให้นะครับท่านพระครูนี่เป็นปลื้ม พระสงฆ์ในวัดนะครับได้กำลังใจจากญาติโยม และที่มีความสุขที่สุดนะครับในช่วงภาคบ่าย ก็ได้ฟังนะครับ ในการเทศนา พระเวสสันดรชาดก13กันนะครับ จากพระเถระผู้รักผู้ใหญ่นะครับเดินทางจากจังหวัดนครราชสีมา ทำให้เป็นที่ชื่นชอบนะครับ สักขมัยกถาเราจัด ลูกรูจองไงตุกตีทาวันที่3 มกราคม 65ทางเจ้าหอย
Union of Science and Entertainment.
ขอบคุณนะครับไปทางเยาวชนคนใจดีนะครับชาวตำบลหนองเหล็ก ขอบคุณนะครับไปทางทีมงานท่านประธานสภา พยุงศักดิ์เพชรเลิศพร้อมกับทีมงานสท ทุกท่านทุกคนครับ ช่วงนี้นะครับอยู่ในช่วงทดสอบระบบอยู่นะครับ อีกสักครู่นะครับหลังจากที่ทีมงานนะครับทานข้าวทานปลา เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คงจะบรรเลง น้ำเพลงมันๆแล้วก็เพราะๆ ขอบคุณไปทางพ่อครัวแม่ครัวด้วยนะครับทุกท่านทุกคนนะครับที่ จัดเตรียมรับประทานให้กับทีมงานได้รับประทานกัน ขอบคุณจันเจริญและแม่ครู